ตัวนี้สีแบบหล่อนะ เข้มเข้ม contrast ตัวนี้สีแบบนวลนวล จักรจีจักรจี ก็วันนี้มาชั่งน้ำหนักงูกัน ตัวแรกตัวผู้ super pastel ghost ร้อยเก้าเอ็ดแล้ว นี่อีกตัว ลงไปลงไป อีกตัวเป็นตัวเมีย อันนี้ pastel butter อุ้ย สองร้อยสามสิบแล้ว ตอนรับมานี่ร้อยหกสิบนะ โตต่างกันมาก แต่ตัวผู้ไปแล้ว อืม สี ลองเอามาเทียบกัน สงสัย สงสัย นี่ ดูสีดี ตัวนี้สีแบบหล่อนะ เข้มเข้ม contrast ตัวนี้สีแบบนวลนวล จักรจีจักรจี โอเค ไว้เจอกัน